มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผนึกหน่วยงานพันธมิตรภาครัฐเอกชน เตรียมจัดงาน SITE สองพันยี่สิบสี่ เฟ้นสุดยอดนวัตกรรมด้านพลังงานดิจิทัล อาหารการเกษตรและสุขภาพต่อยอดธุรกิจภาคใต้ครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผนึกเครือข่ายวิชาการและภาคธุรกิจทั้งภาครัฐเอกชน เตรียมจัดงาน SITE สองพันยี่สิบสี่ Southern Innovation and Technology Expo งานแสดงงานแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมครั้งใหญ่ ดึงหน่วยงานรัฐและเอกชนชั้นนำด้านพลังงานดิจิทัล อาหารและการเกษตร และสุขภาพกว่า สามร้อยห้าสิบ ราย ร่วมจัดแสดงสินค้าและบริการล้ำสมัย พร้อมนำนวัตกรรมและโครงงานจากนักวิจัยกว่า สองร้อย โครงงาน เพื่อต่อยอดเทคโนโลยีให้กับภาคธุรกิจสู่อุตสาหกรรมมูลค่าเพิ่มสูง คาดจะมีผู้ร่วมงานกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนครับ สำหรับงาน SITE สองพันยี่สิบสี่ เป็นงานที่สำคัญต่อการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมชั้นนำ ด้านพลังงาน ดิจิทัล อาหาร และการเกษตร และสุขภาพอย่างครบวงจร ตอบโจทย์อุตสาหกรรมและยกระดับคุณภาพสังคม และจะเป็นจุดนัดพบของผู้ที่อยู่ในธุรกิจด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม อันเป็นกลไกหลักที่สำคัญในการส่งเสริมกิจกรรมทางธุรกิจแบบตัวต่อตัว ซึ่งได้มีการยกทัพบรรดาผู้ซื้อและผู้ขายมาพบกัน เพื่อทำให้เกิดการขายสินค้าล่วงหน้าแก่กลุ่มเป้าหมาย อันเป็นศูนย์รวมของธุรกิจที่สามารถสร้างงานสร้างรายได้ ก่อให้เกิดการกระจายการพัฒนาไปสู่ท้องถิ่นได้อย่างแท้จริง นับเป็นการสร้างมรดกอย่างยั่งยืนที่เกิดขึ้นกับเมือง ด้วยด้วยการใช้งานแสดงสินค้าเป็นเครื่องมือในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยครับ
ส่วนไฮไลท์ที่สำคัญคือการประชุมวิชาการ และการสัมมนาสุดยอดนวัตกรรมจาก Keynote Speaker ระดับแนวหน้าในภาคอุตสาหกรรม เพื่อเสริมองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการ รวมทั้งนิทรรศการ showcase ผลงานนวัตกรรมจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ ผลงานโครงการนักศึกษา กิจกรรมเวิร์กช็อป และคอร์สอบรมต่างๆ มากมาย และคาดว่าการจัดงานครั้งนี้นะคะ จะเกิดประโยชน์ระหว่างภาครัฐ และเอกชน ทั้งสภาอุตสาหกรรม หอการค้า สภาธนาคาร รวมถึงการท่องเที่ยว และ เอส เอ็ม อี ที่จะได้มีส่วนร่วมกับมอ ในการนำนวัตกรรมต่างๆ ไปต่อยอดในมิติต่างๆ โดยเฉพาะการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ ที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้ ที่จะนำไปสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ทั้งนี้ผู้สนใจนะคะสามารถเข้าร่วมงานได้ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ กุมภาพันธ์นี้ เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติ ครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือว่ามอหาดใหญ่ค่ะ
คลัสเตอร์ที่สำคัญตอนนี้ก็คือเรื่องพลังงานนะครับ มองถึงเรื่องของ Green Energy นะครับ แล้วก็ อี วี นะครับเป็นหลักนะครับ ในส่วนที่สองก็เป็นเรื่องของดิจิทัลนะครับ ซึ่งเป็นเทรนด์ในการที่จะทำให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะลดต้นทุนได้ แล้วก็เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันนะครับ ในส่วนที่สามก็คือ Food and Agriculture นะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมประจำของภาคใต้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมองถึงนวัตกรรมที่เกี่ยวข้อง กับอุตสาหกรรมหลักของภาคใต้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญในภาคใต้ก็คือเรื่องของ wellness และท่องเที่ยว ก็จะมองถึงเรื่องของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องใน sector นี้เช่นกัน ก็ประกอบด้วยสี่ sector หลักครับ ในงานนี้ก็มีกิจกรรมหลักสำคัญอันหนึ่งก็คือ business matching นะครับ เรามีการสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับ เป็น พี เอส ยู Business Matching แล้วก็จะมีการนัดหมายตามช่วงเวลานั้น แล้วก็ไป พูดคุยกันนะครับ ซึ่งเราคาดว่าในงานครั้งนี้ก็ต้องมีอย่างน้อย ห้าร้อย คู่ Business Matching ครับ
ครับก็ในส่วนของภาคอุตสาหกิจธุรกิจการผลิตนะครับภาคอุตสาหกรรม และก็ภาคเกษตรนะครับ และก็ ภาคอุตสาหกรรมประมงต่างๆเนี่ยนะครับ จะมีประโยชน์มากกับงานนี้นะครับถ้างานไซต์เนี่ยเป็นงานที่แสดงถึงนวัตกรรม และก็ การที่จะมี ผู้ประกอบการหลายรายที่เอาเอานวัตกรรมมาออกบูธนะครับ แล้วก็เอาเรื่ององค์ความรู้ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ และก็ต่อภาคธุรกิจ โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี นะครับ ซึ่งวันนี้ เอส เอ็ม อี เองเนี่ยจะได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของ เอส เอ็ม อี เราในภาคใต้นะครับวันงานไซต์ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะตอบโจทย์ แล้วก็ให้องค์ความรู้กับกลุ่มภาคอุตสาหกรรมที่เป็น เอส เอ็ม อี มากนะครับในพื้นที่ครับ